ความหนาความลึกของหนาหนาของลำตัวนี่มันจะหนา
โอ้
ความลึกนะฮะความหนาคือส่วนนี้
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ค่ะเรามาชมอีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นยอดของยอดชายนั่นคือยอดสง่านะคะ นี่เขาเป็นลูกของใครนะคะพี่เอกยอดสง่า
ยอดยอดสง่าเป็นลูกของจันสง่านะครับจันส้ง่ากับแม่เอ่อลูกเสี้ยวนะฮะลูกเสี้ยวแต่ว่าเป็นลูกเสี้ยวที่มันเป็นไทยแล้วล่ะแต่ว่ามีการปนเปื้อนของ
โอ อ๋อ
สายพันธุ์มูล่าอยู่ อันนี้ก็คือคือบอกตรงๆเลยว่าแต่ว่ามันปรับมาเป็นโครโมโซมสี่สิบแปดตั้งนานแล้ว
อืม ค่ะ อืม
น่าจะเกินสิบปีแล้วตัวตัวแม่นะครับ
อือฮึ
เป็นรุ่นที่สามแล้วครับไม่ใช่รุ่นที่สองแล้วปรับมาเป็นแล้วก็มาเจอจันสง่าเข้าไปแล้วก็ได้ออกมาเป็นยอดสง่า
ค่ะ คือจุดเด่นของยอดสง่านี่คือยังไงคะพี่เอกตัวนี้
จุดเด่นยอดสง่าเป็นควายที่หนาลึก
ค่ะ
นะมีความหนาของลำตัวและมีความลึกนะฮะลึกลึกของลำตัวนี่เฟรมดูเฟรมจะเหมือนกับ
พ่อเขา
รูปของบราหมันวัวพันธุ์บราหมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะรูปสี่เหลี่ยมืที่ที่ค่อนข้างจะจะสี่เหลี่ยมที่ชัดเจนเลยนะเห็นไหมฮะ
อืม อ ม ค่ะ
จะเป็นลำลำตัวช่วง ช่วงหน้านี่ฮะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆประมาณ
โอ้โหแต่เขายาวมากเลยนะคะพี่
ก็มีความยาวขึ้นมาก่อนหน้านี้จะสั้นไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
ความสูงในร้อยหกหกสิบนะฮะร้อยหกสิบเซนติเมตรแล้วก็คงจะคิดว่าจะไปได้อีกเยอะ
อืม เขาคือ
ตอนนี้ก็
เขายังไม่สี่ปีใช่ไหมคะพี่
ยังไม่สี่ปีครับตอนนี้สามปีเดือนเดือนสิบนี้สี่ปีนะฮะตอนนี้เห็นไหมฮะตอนนี้ยังเหลืออีกเยอะนะฮะ
โอ้หน้าอกเขา
หน้าอกยังเหลืออีกเยอะแล้วก็
กว่างแกว่งกว่างแกว่งเลย สันคอ
ในในสันคอในเนื้อตัวยังเหลืออีกเยอะเลย
โอ้โห
เราจับดูนะฮะยังเหลืออีกเยอะเพราะว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติอยู่
ค่ะ
ให้กินหญ้ากับฟาง
อือฮึ
นะ อาหารกินน้อยมากอาหารก็เราเราอยากจะให้กินแบบสมมาตรและสมดุลนะ
ค่ะ ค่ะ
สมดุลของอาหารหยาบและอาหารข้นนะฮะให้อาหารหยาบเยอะๆนะฮะอาหารข้นน้อยๆ
อืม แสดงว่าอาหารหยาบนี่ปริมาณมากกว่าอาหารข้นใช่ไหมคะพี่
เยอะมากเลยอาหารข้นแทบจะไม่ได้ให้เลย
อ๋อ
ช่วงนี้เราไม่ได้ให้เราเราเตรียมตัวรีดน้ำเชื้อด้วยนะฮะจะให้อ้วนมากก็ไม่ได้
อ๋อ ค่ะ แต่ยอดสง่านี่คือมีการรีดน้ำเชื้อไปแล้วใช่ไหมคะพี่
มีรีดน้ำเชื้อไปแล้วได้ไปสองถึงสามชุดแล้ว
โอ้
ครับ
แต่ละครั้งในการรีดของเขานี้อืมปริมาณกี่กี่โดสนะกี่หลอดนะคะ
ก็ปริมาณที่เราเราได้ไม่เยอะเราเรายังไม่เอาเยอะนะฮะถ้าสง่าเราจะเอาที่ประมาณสักสองร้อย
ค่ะ
สองร้อยโดสก่อน เอาความเข้มข้นเยอะๆให้ได้น้ำเชื้อสักแค่สองร้อยก็พอ
อือฮึ โอ้แต่ก็มีการรีดแล้วก็แจกจ่ายกับพี่น้องเกษตรกรไปบ้างแล้วใช่ไหมคะพี่โอ้ไป
ใช่ครับ ก็ไปที่พี่น้องชาวปากใต้วันก่อนได้เราได้ให้พี่น้องชาวปากใต้ไปสามสิบโดสนะฮะ ก็จะมีการแบ่งกันไปในทั่วประเทศนี้
อืม แสดงว่าทางฟาร์มนี่ก็ส่งไปทั้งภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือเลยค่ะคือแบ่งๆกันไปไงโอ้โห
ใช่ครับไปไปไปทุกจังหวัดไปแทบทุกที่ที่มีการเลี้ยงควายเราก็เราก็จะ แบ่ง พันธุกรรมไม่ว่าแก้วฟ้า ยอดสง่าหรือว่าเจ้าดาวศุกร์นะครับหรือว่าเจ้าโชคสิริเราจะแบ่งไปให้เกษตรกร
เราต้องต้องผ่านของศูนย์กรมของกรมปศุสัตว์ไหมคะหรือว่า
กรมปศุสัตว์แล้วก็ถ้าจังหวัดไหนที่เข้าโครงการของโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยภายใต้จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นะฮะเราก็จะนำไปแจกให้อยู่แล้วขอผ่านมาได้
ค่ะ อ๋อ ส่วนมากอ่าโครงการที่พี่เอกกล่าวถึงนี้ก็คือแทบจะมีทุกจังหวัดเลยมั้งค่ะเพราะว่าเห็นอ่าเพราะว่าเป็นโครงการที่มานานแล้วเพื่อให้กระกระจายให้พี่น้องเกษตรกรหันมาเลี้ยงโคกระบืออะไรกันอย่างนี้
ใช่ครับมีทุกจังหวัด ถูกต้องครับ
โอ
เราเราต้อ้งการให้เกษตรกรที่เลี้ยงควายอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ลืมตาอ้าปากโดยมีพ่อพันธุ์ที่ดี
อืม ค่ะ
ในเอาไปปรับปรุงพันธุ์ในของแม่แม่พันธุ์ที่มีอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราถ้าเราได้พันธุกรรมของเจ้ายอดสง่านี่ไปปรับปรุงพันธุ์ในควายแม่แม่พันธุ์ของเราเนี่ยพี่เอกก็คิดว่ามันเราจะได้ต้องตัวใหญ่ขึ้นแน่ๆ
อืม
ดูดูตัวนี้ฮะ
ค่ะ
การหนาลึกความหนาความลึกต่างๆก็มีแต่คนชอบลักษณะประมาณนี้
โอ้แต่เขาสวยจริงๆนะคะยอดสง่าเขาสวยมากเลยแล้วคุณแม่ชอบมากเลยคือไข่ของเขายานใหญ่เหมือนวัวมากเลยอะดูดูไข่ดูอัณฑะของเขา
ค่ะ ไข่ไข่ไข่จะสวยครับไข่ลงสองลูกเท่าเสมอกัน
เออ ค่ะยาวตรงมาเลยอะ
จะได้น้ำเชื้อที่ดีเจ้ายอดเขาจะผสมเก่งลูกเขาตัวหนาๆตันๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีลูกให้ดู
อ่า
อ่ะลูกคลอดแล้วล่ะ
มีข้อแล้วด้วยเหรอคะ
คลอดแล้วครับ
อุ
เราเราผสมไว้เมื่อ
้ย
สักสองปีกว่าๆเราผสมไว้ตอนนี้ก็ผสมมาเรื่อยๆคลอดมาประมาณสักห้าหกตัวมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย
ค่ะ อืม ลูกของยอดสง่าเนี่ยเหรอคะพี่
ใช่ครับ
มามาโอ้แต่โอ้โหยอดสง่านี้เขามาสวยทุกทุกทุกอย่างที่เหมือนอย่างที่พี่เอกบอกคือมีได้ความยาวความตรงของเขา
ลูกของยอดสง่า ความยาวหลังหลังตรงดีนะฮะหลังคือตัวตัวนี้ถ้าเป็นโบราณเขาเรียกว่าควายโบราณเป็นมีมีแปรที่สูงขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีมี
โอ้ยแม่
ส่วนที่โหนกนูนที่สูงขึ้น
ค่ะช่วงไหล่หน้าของเขาอย่างที่พี่เอบอกอาจจะมีความโหนกนูนที่สวยขึ้นสูงขึ้น
ครับ เป็นควายโบราณทรงโบราณ
อื
แล้วก็หลังตรงดีแล้วก็
ม โหตรงมากเลยอะค่ะพี่
ความหนาความลึกของหนาหนาของลำตัวนี้มันจะหนา
โห
ความลึกนะฮะความหนาคือส่วนนี้
อืมเขายังเหลือเหลือเหลืออีกเยอะเลย
เหลืออีกเยอะครับเหลืออีกเยอะตัวนี้ก็ยังยังคอยังตัวนี้ยังเหลืออีกเยอะนะเห็นไหมยังเหลืออีกเยอะ
โอ้โห ค่ะ โหจับ โอ้โหจับนี่คือแบบแบบว่าเนื้อเขายังไม่เต็มที่นะคะ
เนื้อยังไม่เต็มที่อย่างยิ่งตรงนี้ส่วนนี้ยังเหลืออีกเยอะ
โอ้โหเห็นไหมเนี่ย
หย่อนอีกเยอะเลย
หย่อนยานตบหน้าพี่เต๋อได้เลยนะคะเนี่ย <laughs> คือความหนาของเขานี่เนื้อหนังของเขานี่สามารถเจริญเติบโตได้อีกเยอะเลยนะคะ
ก็ถ้าเกษตรกรได้พันธุกรรมที่ดีอย่างเงี้ยไปปรับปรุงพันธุ์ที่ว่ามันก็โอเคมากเลยนะ
ค่ะ อืม อย่างนี้เกษตรกรนี่ให้การตอบรับดีไหมคะพี่เอกที่เราแบบมีการนำเชื้อแจกจ่ายแบบอะ
อ๋อเราเชื่อเอาเราไปให้ฟรีเขาต้องตอบรับดีอยู่แล้ว
อืม
ก็เอาไปให้ฟรีเพื่อไปปรับปรุงพันธุ์ในควายที่มีอยู่ก่อนอยู่ที่ฟาร์มอยู่ที่คอกอยู่ก่อนแล้วถ้าเออถ้าเขาไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนาะดีขึ้นแล้วจากรุ่นลูกของยอดสง่าค่อยมาผสมกับแก้วฟ้าค่อยมาผสมกับ
อืม ค่ะ
พันธุกรรมที่ดีอย่างอื่นก็จะจะดีมากๆตัวนี้อาจจะเขาให้ลูกมาอาจจะขายได้ราคาแพงเลยก็ได้
อื ม ค่ะ โอ้โอ้โหแต่พ่อเขาสวยขนาดนี้ค่ะยอดสง่าเขาสวย
ใช่ ก็ถ้าเป็นตัวเมียจริงๆใจพี่พี่เอกอยากจะได้ตัวเมียเฟรมนี้เลย รักรูปร่างลักษณะประมาณนี้โอ้โหคงจะให้ลูกเลี้ยงลูกดีน่าดูเลย
โอ้แต่มันใหญ่มากนะถ้าเป็นตัวเมียนี่คือเหมือนแบบเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยถ้าเป็นตัวเมียไซส์อย่างเงี้ยค่ะพี่
ใช่ เป็น ใช้อย่างนี้นะโอ้โหมันคงจะโอ้สุดๆเลย
โอ้หายากมากเลยอ่ะอืม
สวยงามและใหญ่โตอย่างเงี้ยนะฮะพี่น้องเกษตรกร
เออ
เลือกเอาได้นะครับเลือกเอาอยากจะได้เฟรมนี้ก็ติดต่อมาเฟรมตัวถ้าได้ลูกตัวเมียออกมารูปร่างลักษณะประมาณนี้ใหญ่โตลักษณะประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็โอ้โหคิดว่าเราเราเราต้องได้ไฟที่มันมีคุณภาพต่อไป
อืมโดสแล้วเท่าไหร่คะของยอดสง่าอย่างเงี้ยค่ะพี่เอ
ยอดสง่าตัวนี้เริ่มต้นที่โดสละสามสามร้อย
โหถูกมากเลยนะคะเนี่ยคือ
ครับแต่แต่ต้องมาซื้อที่หน้าฟาร์มนะ
อ้าวแล้วถ้ามีการ
จัดส่งเราเราไม่ได้จัดส่ง
จำหน่ายออกไป อ๋อ
เราไม่ได้จัดส่งแล้วก็คืออยากให้มาดูตัวจริง
อ๋อรู้ตัวจริงด้วย
แล้วก็มาซื้อเอา
อืม
ชุดละสามพัน
โหแล้วอย่างบางพื้นที่อยู่ไกลมากๆอย่างเงี้ยค่ะพี่เอแต่อยากได้น้ำเชื้อมากเลยอะค่ะ
แล้วอยู่ไกลมากๆเรา เราก็ต้องคุยกันอีกทีนึงเราให้ให้คนที่เขา
อ๋อ
ดูแลเรื่องการจัดส่งอาจจะจะไม่ค่อยคุ้ม
เพราะว่าอย่างบางคนอยู่ทางเหนือสุดใต้สุดอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะคือการจะส่งแต่ละครั้งนี่ก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะแพงอืมแต่ถ้าเขาขึ้นมาก็ไม่สะดวกอีก
ก็ค่าค่าค่าใช้จ่ายเยอะ ใช่ครับแต่ว่างั้นก็ต้องต้องอาจจะแพงไปนิดนึง
มัน อืม
เพราะว่าหน้าฟาร์มเราขายแค่นี้คือเขาไปจัดส่งให้อาจจะอยู่ที่ประมาณโดสละ พันหนึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยมันมันก็ต้องเป็นอ่าบวกค่าขนส่งบวกค่าเดินทางค่าเก็บรักษานะ
เพราะว่าบวกค่าขนส่งค่าอืม แต่ สามร้อยนี่คือราคาณที่ฟาร์มนะคะสามร้อยอะค่ะเพราะว่า
หน้าฟาร์มนะครับตัวนี้ฟันฟันแท้สองคู่นะครับ
ค่ะเขายังไม่สี่ปีเต็มนะคะยอดสง่าโหแต่ดูหน้าอกดูแข้งขาของเขาดูลำตัวของเขาหืมจมูกเป็นสันเหมือนกันเลยนะคะตัวนี้
ยังครับยังยัง ครับจมูกเป็นสันหน้าตาดีครับหน้าหน้าตารูปหล่อดี
หล่อมากๆเลยค่ะไม่
เขาเขาเขาทรงอุ้มบาท
ใช่
ลำตัวก็ใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้ตัวหนึ่ง
ลำตัวนี้ไปทางพ่อเขามากเลย
พ่อครับไปทางพ่อไปทางของอ่าแก้วฟ้าด้วย
อืม ค่ะ
ลักษณะยาวไม่ลำตัวเหมือนทรงควาย
อืม เขาก็คล้ายๆเหมือนอ่าทั้งแก้วฟ้าทั้งจันทร์สง่านี่คือเขาเป็นลูกของพญาหงส์ด้วยเขาเป็นหลานพญาหงส์ก็แบบอาจจะไม่แตกต่างกันนะคะตัวนี้
ครับ หลานหลานพยายาม ใช่ครับ
อืมถือว่าที่ฟาร์มนี่เราเห็นทั้งอ่าสุขเจริญหรือว่าอินแปงยอดสง่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูดาวศุกร์ซึ่งถือว่าดาวศุกร์นี้ก็มาอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ
ก้าวกระโดดกันไปเลยนะคะว่าณที่ฟาร์มเนี่ยคือมี
สายเพชรอุดร
อ่ามีให้ choice ให้เลือกพ่อพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์มากใครต้องการสายพันธุ์พันธุกรรมอย่างไรอะไรยังไงติดต่อที่สอนสิริได้เลยอะค่ะ
ดาวศุกร์เขามีแม่เป็นเป็นลูกของดาวเหนือนะ
ค่ะ
มีแม่เป็นลูกของดาวเหนือแต่ว่า
พ่อ
ตัวเขาเนี่ยจะเป็นลูกเจ้าเสา
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ